กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นักร้านไลฟ์นะครับวันนี้อยู่กับผมกับเกม ROV เกมมันฟรีได้ยังไง <laughs> โคุยเอ้ย วันนี้ก็เป็นตัวละคร xeniel นะครับตัวละครจาก offlane ที่สามารถจะใช้ Ultimate Skill นะครับในการเข้าไปเติม fight ได้อย่างรวดเร็วและ skin นี้โอ้โหดูแค่ภาพ garuda xeniel โอ้โห Garuda Espada Deluxe Deluxe Single gangbang โคตรเอาเป็น skin ใหม่ระดับ legend นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาลูกแก้วจากสามร้อยเหลือสองร้อยสิบบาท skin จะอยู่ในลอตเตอรี่จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับส่วนลดระยะเวลาลูกแก้วนั้นเหลืออีกสองวันผมก็บอกเลยนะครับเป็นโปรเกมเมอร์ในการสุ่มกาชาฝีมือพี่ไม่เท่าไหร่แต่ความสามารถและดวงพี่ไม่เคยเกลือพี่ไม่เคยแพ้ในการสุ่มกาชานะเรื่องการสุ่มกาชานี่ผมมาของจริง โอ้โหโคตรเท่โหนึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงแม่งบาฮามุตอ่ะกูขอดักแกกหนึ่งคลิปใครนะครับเคยเล่น Final Fantasy นะครับเรียก จี เอฟ ออกมาเรียกอะไรออกมานะครับพิมพ์ไว้เลยบอกผมทีดูดิเหมือนบาฮามุตอ่ะลูกแก้ววงแหวนข้างหลังอ่ะมันเหมือนบาฮามุตนะแต่ตัวมันให้รู้ความรู้สึกถึงการฮิวมีสมุดแล้วก็มีคาถาใช้สีทองไงสัมผัสเหมือนแบบเมอร์ซี่มาถึงตัวกูแล้วหัวเอื้อพลังเต็มพร้อมลุยเพราะ ulti มันเป็นการกระโดดเหยียบไปที่เลนนั้นๆนะครับเพื่อฮิวเลือดนะครับฝั่งเราแล้วก็เพื่อเติมไฟด้วยนะครับเป็นตัวเติมนะครับที่ดีนะครับมาครับผมก็ตอนนี้อย่างที่เราเห็นเลยมีอะไรบ้างในกระดาน คิวเลนคิวเลนตัวนี้คิวเลนนะครับแต่เราจะไม่ได้มาล่าตัวนี้นะครับอ๋ออันนี้ skin heroic heroic อะไรของมัน เฮ้ยมีฮีโร่ด้วยแอนเนต เฮ้ยมีแอนเนตกับเฮ้ยผมยังไม่มีทั้งคู่เลยมานะมีแอนเนตกับไอ้นี่ครับผมยังไม่มีทั้งคู่เลยครับโอ้โหเปิดทีเผลอไปดิจังหวะนี้ ไม่ได้ตั้งตัว มาเลยปะเนี่ย มาเลยปะเนี่ย <laughs> ก็แล้วแต่ ก็ไม่อยากมาก็แล้วแต่คุณนะครับผมมีอยู่ยี่สิบห้าลูกนะครับผมว่าเราเปิดทีละห้าลูกเลยดีกว่าคลิปมันจะจบไวไปอะเดถ้าคลิปจบไวเด็กๆก็ต้องดู loading อีกห้านาทีนะพี่ฝากด้วยแล้วกันน้องๆหนูๆที่น่ารักของป๊าป๊ารักลูกทุกคนนะจังหวะนี้เปิดทีเผลอไปอีกหนึ่งที อืมพูดเย้าหยอกให้มันเสียจังหวะแล้วผมก็ใช้จังหวะนี้ปั๊บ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 ไม่มาเลยคุย โอ้จบกันวัยรุ่นเซ็ง ผมว่าเราอาจจะต้องแบบเปิดทีละครั้งไปสามครั้งก่อนหุยวันเกิดผมไงเดือนนี้ไงผมต้องเปิดทีละหนึ่งเว้ยห้าครั้งโอ้ดูเลขนำโชคผมแค่หกเองอะเปิดกันยาวๆแน่ไปเลขห้าจัดไปมาเลยปะเนี่ยเอ้ยสุ่มไปหนึ่งครั้งก็แล้วแต่นะกูกลับไปเล่นแล็กนะทำเป็น <laughs> กูกลับไปเล่น Ragnarok Online นะเว้ย ROM อะ mobile อะเกมที่ดีที่สุดในโลกอะ เออถ้ายังทำตัวแบบนี้นะนะบอกก่อนนะ จะลีลาก็เรื่องของมึงอะเออกูไม่เติมด้วยเอาดิแล็กกูกูไม่เติมไปคนไปเกมนั้นกูเลิกไปแล้วกูเลิกไปสามวันแล้วแล็กอะ โอ้ยเย้ยถามจริงขอหน่อยไปรุ่น โอ้ยขอแบบพุ่งออกมาเลยอะเป็นตัวละครอะ พุ่งออกมาโชว์ให้เด็กมันดู เอ้าเออน่าจะบั๊กครับเดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บ คือเรากดเข้าไปเลยในตอนแบบอยู่หน้าโปรโมทมันข้างนอกอย่างนี้ไงอ๋อโปรโมชั่นไอ้พวกเข้ามาอย่างนี้แม่งหิวหิวเดี๋ยวเราแกล้งทำเป็นแบบลอตเตอรี่เหรอไม่เปิดเราไปเปิดอัญเชิญก่อนดึงเชิงดึงเชิงว่าเราไม่อยากได้ดึงเชิง วาดรูปวงกลม ดึงเชิงครับดึงเชิงว่าเราไม่อยากได้ก็ไม่ได้อยากจะเข้าเฉยๆเอ้าลอตเตอรี่ตัวใหม่เข้าเหรอเอ้าไหนลองเปิดทีห้าครั้งดูดิ เอ้าตัวใหม่เข้าเหรอไม่รู้เลยเนี่ย โอ้เพิ่งมาเปิด โอ้ยสูตรแกล้งโง่แม่งใช้ไม่ได้วะ ยี่เฮ้ยเอาไม่คิดอะไรมากครับผมเอาเงินขอ drop เงินสองแปดแปดแล้วกันเปิดไปอีกห้าทีขอ drop เงินแล้วกันผมไม่ได้คิดอะไรอะ drop ก็ drop ไม่ drop ก็ไม่ว่ากัน นั่นไงล่ะ กูบอกแล้วเป็นไงโอ้สูตรไม่แคร์ใยดีไงโอ้ผมบอกแล้ว โอ้แต่มันไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้อันนี้คือสูตรแบบไม่ใยดีไงสูตรได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่แคร์เออสะบัดต่อไม่รอแล้วนะโอ้โห โหดเกินแคปหน้าจอไปโม้หน่อยดีวะเหลือสี่อันเดี๋ยวเราเปิดหนึ่งสี่ครั้งก่อนแล้วกันหรือไปอย่าเจ๊งนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมันมือไปแล้วเนี่ยครั้งละสามสิบบาทสิบครั้งสามร้อยเฮ้ยเฮ้ยกูเสียไปพันหนึ่งแล้วเพิ่งรู้สึกตัวเฮ้ยต้องมี limit ให้ตัวเอง <laughs> ผมต้องมี limit ให้ตัวเองแล้วเฮ้ยผมเสียไปพันหนึ่งแล้วเฮ้ยเอากวนตีนละแบบนี้อีกทีดิผมยังตกใจไม่หายเลยอะ เจ๋งมะเนี่ยสรุปอะเฮ้ยเหลือสองครั้งครับไปโอ้ยรู้สึกตัวอีกทีโอ้เดินทางสายนี้ไม่ไม่เก่งจริงอยู่ไม่ได้พี่บอกเลยเดินตรงเนี้ย ขาน้องไม่แข็งจริงอยู่ไม่ได้โอ้โหหมดแล้วว่ะต่อไหมถ้าอยากเห็นพี่ต่ออย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะเฮ้ยนี่เราหมดไปพันหนึ่งแล้วจริงๆเหรอวะเม็ดละสามสิบบาทสิบเม็ดเฮ้ยโอ้โหใช้ได้เลยนี่นะนี่มัน Ragnarok on two R O M V นี่หว่าของจริงไปอีกสักสิบลูกสองร้อยสิบบาทไปตีลังกาเปิดครับ ผมจะตีลังกาเปิดให้ดูไปเตรียมเฮเลยกูเตรียมเฮเลย บับบับตัดฉากตัดฉากตัดฉากเออ ร้อนรุ่มนิดหน่อย ไปอีกสักนิดโชว์เข้าไป มา โอ้โหอีกทีไปวัยรุ่นเงินทองนั้นหายากต้องลำบากจากเรือไป อืมไหนวะขอหน่อยเพื่อนไม่เอาอย่างนี้วัยรุ่นไม่เอาอย่างนี้ โอ้โห คิดถึง Ragnarok ว่ะเกมแหลกๆอ่ะเกมที่เซิร์ฟเวอร์แบบหน่วงไม่มีแบบคนเล่นน่ะแล้วแบบบริจาคกิลก็กดช้าซื้อของก็ช้าขายของก็ช้าล่าบอสก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะโอ้นึกถึงว่ะเฮ้ย ROV เว้ยเฮ้ยถ้ายังเห็นกูเป็นสมาชิกนะช่วยส่งแบบสัญญาณอะ some signal อ่ะบอกพี่สักนิดนึงว่า กลับมาเถอะลูกรักน้องฟุกกลับมาหาเถอะกลับมาดูแลหนูเถอะขอร้องไล่วัยรุ่นเอ๋ยกูเปิดไปสามสิบสี่ครั้งแล้วเนี่ย มา อีกทีมา ถามจริง are you serious โอ้ไปอีกห้าร้อยไปขอร้องละคือมึงจำเป็นต้องให้กูแล้วล่ะเฮ้ย พันห้าแล้วเหรอวะเฮ้ย are you serious รอบนี้เว้ยผมตั้งจิตอธิษฐาน มองที่นิ้วผม ผมรวบรวมพลังไว้ที่นิ้วแล้วต้องใช้มือนี้กดนิ้วก้อย นิ้วชี้ผมรวมพลังอยู่แล้ว เคียนับวันกูยิ่งรู้สึกว่ากูปัญญาอ่อนไปทุกวัน พลังผมแบบมาเลย มาเลยตอนเนี้ยดู เฮ้ย ที่ตะเพื่อนแก ปั๊บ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 เอ็กเก ทุกคนครับนิ้วที่ผมถนัดมันไม่ใช่นิ้วชี้ ผมถนัดข้างนี้ ซึ่ง ข้างนี้แหละเราอย่าไปฝืนข้างนี้ใช้พละกำลังปล่อยไปตามอารมณ์ ปล่อยมันไป ทำตัวสบายสบาย ทีเถอะเพื่อนขอร้องนะ สักทีเถอะ Give me my signal เฮ้ย ห่วยเอ้ยคิดว่าไง คิดว่ายังไง ไม่ทีดิเล่นผิดคนเลยหนูเด็กน้อยสอบังกวยเด็กน้อยตาเหลือกคดข้าวใส่จานพนมมือข้างหลังไว้ควยใครอย่าเติมนะอย่าเติม point ไว้ในตัวแบบนี้นะไม่อยู่จริงๆอายุสิบสามบวกอะไรก็แล้วแต่ไม่เอาแล้วกูจะไม่หยุดฟิลของผมไว้ผมจะปลดปล่อยมันออกมาโชว์เข้าไปลูกรักไปอีกไม่ได้งมงาย มา เฮ้ยเอาอีกทีนึงเฮ้ยมันแหลกอะไรทำไมกูไม่ได้เนี่ยพลังจงสถิตอยู่กับข้า Stay with me forever come on man ขอร้องอะเพื่อน เฮ้ยโอ้โหกูถามจริง ไม่หยุดยั้งเปิดแบบไม่หัวร้อนซอยแม่งเข้าไปทีที ทีละสามสิบบาทถ้าผมเอาเงินไปซื้อลูกอมนะถ้าผมเอาลูกอมนั้นโยนใส่ใครสักคนนะผมว่ามีเข้าโรงพยาบาลก็แล้วแต่นะดึงเชิงไม่ค่อยแคร์แต่รักจริงก็แล้วแต่นะก็ได้ครับแล้วแต่พี่เลยพี่กาลีน่าผมก็เล่นค่าย Eternal Love อะไรสักอย่างอ่ะเออผมก็เติมเหมือนกันแต่ว่าผมเข้าใจนะว่าเงินนะผมเติมไปมันก็เป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะที่ว่าผมแบบพอจะจ่ายได้นะครับก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพี่อยากให้ผมทำคอนเทนต์ถ้ายังไงก็ฝากพี่ add ไอ ดี ผมให้แบบเปิดแล้วปังปังปังหน่อยครับแบบกดแล้วบูมมาทั้งกระดานกดแล้วบูมแหกไปทั้งบ้านเลยกดแล้วบูมเลยครับเออแต่ถ้าพี่ไม่นั่นไม่อินไม่อินไม่รู้สึกว่ามัน มันอ๋อคอนเทนต์ปัญญาอ่อนเด็กน้อยตาเหลือกอ่ะก็ ก็ไม่เป็นไรครับนะก็ไม่เป็นไรครับตัวใครตัวมันนะครับผม มาทีแต่วะ กูแบมือรอเลย ขอระเบิด ซูมที่ปากกูเลยเพื่อน รักนะลูกๆทุกคนคือความจริงใจมันชนะทุกอย่างเว้ยพวกเด็กๆมันรอเห็นผมเจ๊งไงเจอผมไล่คาถาเข้าไปไง <laughs> xeniel เหรอนี่ตัวอะไรอ่ะหูตัวอะไรอ่ะเฮ้ย drop อะไรมาเนี่ยหู ไม่รู้เลยไม่ได้ต้องการ <laughs> เป็นยังไง <laughs> งงงงงงเลยงงเลย <laughs> โอ้ เป็นยังไงล่ะเด็กๆเด็กๆงงเลยอะครับพี่ฟุกอะของจริงอะโอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา หนังสืออ่านสนุกนะครับผมมีหนังสือตัวหนึ่งนะครับให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนอ่านได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับเป็นหนังสือหักมุมนะครับผมหักมุมตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ บอกเลยว่าเนื้อหาในสมุดเนี่ยสนุกมากเลยนะครับสิบสองตอนนะครับจะให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเนื้อเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับมันจะ epic กว่านั้นนะครับลิงก์ในการสั่งซื้อสมุดอยู่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแค่เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กดแชร์กับผมทุกๆท่านก็ได้สนับสนุนผมแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยและถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอก่อนใครนะครับอยากติดตามการสุ่มครับช่องเราหลักๆก็คือจะเป็นการสุ่มแล้วก็เล่นคอนเทนต์สนุกๆเฮฮานะครับเน้นตลกเหนื่อยจากงานเหนื่อยจากเรียนแวะมาดูได้อย่าลืมบอกต่อเพื่อนด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปตอนต่อไปนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันทุกๆคน เกือบตายอย่าไปบอกใครนะ รู้กันแค่เรา